นี่เด้ค่าของเงินตัวหนังสือไทยกำกับนี่ขั้นอ่านตัวเลขบ่อ่านตัวหนังสือไทยที่นี่
ว่าจังเลย เออ
นี่เห็นบ่ได้หอหีบนอหนูสระอึงองูบอใบไม้สระอาทอทหารอ่านว่า1 บาท
แม่นบ่ล่ะฮะนี่
นี่1 บาทคือทอพ่อมาป่ะนี่
มันคือหนาแถว
เอา
เพราะมันติดกันอยู่ติ
มันบ่ติดดอก
เฮ้ย
มันโอ้ย
ยังสิไปแก่อยู่ มันบ่ติดกันดอกไว้เท่าขี่ที่จะเป็นเพิ่นละเอียด
ไม่บ่ละเอียดบ่ได้เด้อครับธุรกิจการเงินตกหล่นเสียหายไผรับผิดชอบเอา
โอ้ยเงินดำบาท
อดหวานนะลุงหวด
ด้ามบาทว่าออกมาได้จังไหนร้อยหนึ่งตกหล่นไปสตางค์เดียวก็บ่เต็มร้อยแล้วครับ
มันก็บ่เต็มละผีซื้อตะปูได้พ่อ3
เอา
ดอกบ่เอาไง
ไว้แต่ปูหาเขาประขายซ้ำเนี่ย
บ่แล้ว
นั่น
ขั้นบ่ซื้อเขาก็ออกกันไปจนมันพ่อบ่ละเว้ยก็จังคุยกันนั่นแล้วเนาะ
โอ้จกอีกล่ะ
จกเพิ่มไปเรื่อยๆอยู่น้ำข่อยโดนๆคุยกันไปออกไปน้ำได้เครื่องถงปุ๋ยบุตรภาษา
โอ้ ใครแน่นอ
น้ำซึมหัวไส้เนาะ
เออออกเรื่อยๆ
ดีแต่ โอ้ยโอ้ยมันคือเหรียญหน่อยเถอะบ่นี่
โอ้ยน้อยกันราคาซ้ำกันยะตีนั่นตีนี่ได้ยันตกหันได้เอา นับเบิ้งจักบาทแล้วนั่น
2 บาท
พ่อบ่
ได้แต่ปูหาดอกเดียว
โอ้ย
จะเสียมายัง
บ่พ่อก็จกออกอีกก็ยังว่า
โอ้เอา สิได้เครื่องถุงปุ๋ยขึ้นละวายอีหลีแล้วจกอีกล่ะเออนั่น
ไปเรื่อยๆเลยเนาะ
แน่นอนเนาะ โอ้ยโอ้ยกูจะเปี้ยขุมตาจะบาดซะเนาะเนาะ
แม่นหยังแม่นหยังมาเนียดมือใส่ผู้รักผู้ใหญ่มันเป็นบาปเป็นกรรมกูจะตับออกจากบาปเว้ย
ไว้ คันว่ามันเป็นบาปผู้ใหญ่บ่บาปบ่ไปตามเล็กน้อยนั่น
เจ้านั้นมันสิโพดไปแล้วได้ไอ้
แม่นหยังแล้วเนี่ย
ใส่เงินปลอมสมคู่มือเนี่ย
ปลอมใส่ปลอมใส่
เบิ่งเอาเบิ่งสิอ่านให้
เฮ้ยคนอ่านหนังสือบอกกูสั่งฟัง
เงินปลอมอีหลีบ่ ค่าของเงินมันอยู่กับตัวหนังสือเขาต้องอ่านเอานี่เขาเขียนว่าชิงโชคไว้ โอ้ยมันบ่เป็นเงิน
ฝาเครื่องดื่ม
ฝาเครื่องดื่มชิงโชค
เป็นไปได้จังไดเออแม่นี่ดีอ่ะ
เออบ่แม่นสิว่าบ่
เออเป็นหุ่มเสียงหยาเนาะ
เออ
<laughs> ฝาจิงโศกอีหลี
เออ
เอาฝาจิงโศกเอาตาเอา
เท่าตาตีบเดเกเรมหาสีแตกยังซื้อลวดกับอะไรน่ะ
เออ
เจ้ายังบ่เข้าใจคำว่าสิ่งโศกสิ
สิ่งส่งอย่างเอา
รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามอาจจะอยู่ในฝานี่
พุ่น
เออ
ถ้าว่าเป็นรางวัลที่หนึ่งรถเบนซ์ไม่ได้เอา
โอ้
ข่อยบ่หากินน้ำฝากรอบเด้อแกจะมือสอยมันกับพ่อเห็นกระลาไปนางแกเขาลูกกับเมียเจ้า
ก็สัญญาเอาสันคอยที่เอาหรอก
เออ
ขั้นคอยได้รถเบนซ์ยังไม่ขี่น้ำข่อยหรอ
เออ
ได้เล็กกับชี้น้ำเน่
บ่วาสนาเจ้ามันบ่ถึงดอกคนโอ้ยเป็นจังไหนบ่
มา
วาสนาผสมรถเบนซ์สม
สม
มา
ขึ้นไปนั่งปั๊บติดเครื่องเปิดแอร์ให้น้อยเดียวปฏิหาวนอนงาบงาบน้ำลายย่อยใส่รถเบนซ์กูสกปรกเศร้า
เออ
ล่างให้ก็ได้
เฮ้ยตาเหลือนๆกอออกสีขาวๆหลายเสละตานั่น
อย่าดูถูกผมนะพี่เด็กล่างรถเก่าได้ผมเด็กแค่ไล่เด้
โอ้ย
ค่าแค่
พวกล่างรถอ่ะ
เบ้าก็บ่ถือ
นั่นละมันมาแม่นแค่ไล่
เออ
ปอบเงยเอาสมมุติว่ารถข่อยจอดอยู่นี่ล่างให้ข่อยเบิ่งดูขั้นตอนการล่างรถเฮ็ดหยัง
โอ้ยบ่เป็นดอก
โอ้ยบ่เป็นนะบ่เป็นเด็กหรือภาษา
ก่อน อ๋อ
สีน้ำออกจากสายยางให้มันเปียกมันบ่ล่ะ
เออ
เกาผงซักผ้าไปห้อย
เอา
นี่ห่อไรก็ได้บ่ต้องเรียก
แน่
แหที่มันขาดแล้วนะมาพันมือด่างแหน่ะ
เออ
หะบัดโอ้ยอีผอยแม่ฉี่ไข่จะมันออกคักบัด
โอ้ ตาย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 
ฟังมันเว้าเต้ล่างรถจังล่างหัวล่างควายเกียร์ขี้ตมมานี่ สีรถเบนซ์ข่อยมันก็มุนเหมือนต้นตัว
เออ
มุนจางหัวนี่มันหลดพอข่อยไหม
พูดล่ะเสร็จเสยเอา
เฮ้ย มาเว้ามาง่ายปานนั้นแต่มึงมาถูโดนปานนั้นมันก็มุนมาต้นรถกูหากินไป
เออ โอ้ยรถเบนซ์
รถเบนซ์เละเอารถเบนซ์มันบ่แม่นราคาบาทสองบาท
ใส่ขุมสามซะเนาะ
บ้าบ้าเลยไหม
ปล่อยมาปล่อยมา
อย่าห้ามอย่าห้าม
ปล่อยมาเลย
อย่าห้าม ปล่อยมามันจะขาดหาท่อนนั่น
ค่อยๆว่ากันได้เปลี่ยนเลยเนี่ย
บ่ค่อยแล้วตีกันเล่นๆเศร้ามีแห้งตังสูบยานี่ก็ได้ตัวมา
เจ้าสิไปตีแล้วเห็นหยังเลยนิ่งหน่อง
อติโตด่างแหมาถูรถเบนซ์กันวะนี่แม่
เอา รถเบนซ์ได้ละบ่
บัว
โอ้ย รถว่าท่านใดสิขากันเลยแต่ฝากอกชิงโชคก็ยังอยู่ในกระเป๋าอยู่
ปอบนี่ก็ถูคือพะโลเห็นอยู่
ใส่อารมณ์ไหลเห็ดหยังนั่น
ถูถูกความรถกูมุนนี่ดีที่สุด
ที่แกลาหน้าได้ไหม
มาซ้อมหมอลำให้มันได้ดีๆคนมาจ้างได้เงินหลายๆนี่เปียง
เอาจังซี่ซะ
ฮะ
ป้องกันเพื่อความสับสนมันที่เกิดขึ้นแบ่งหน้าที่รับผิดชอบกันซะ
เออ
งานไผงานมันมันจังบ่ยุ่งกัน
ให้ เอาจังสิให้ทายายเป็นผู้ล่ำเออดี
โอ้ยข่อยลำบ่เป็นได้หรอ
อ้าวนั่นคือหายอยู่
นี่ข่อยให้ซื้อๆได้ให้ก็เว้าข่อยได้อยู่
ล่ำบ่ได้
บ่
ห้องเพลงได้บ่สัน
ห้องเพลงเออได้อยู่ได้อยู่
เออสันให้เจ้าห้องเพลงเด้อ
ครับครับได้อยู่
ให้เฒ่าจอยเป็นผู้ล่ำ เฒ่านิ่งหน่องเป็นผู้โอ
อันลุงหนวดเป็นผู้หยัง
คอยสิไปรับงานอยู่สำนักงานผู้ละ
โอ้ย
ห่วยมันคือจัง
อ๋อสบายเจ้าของผู้เดียวตัวนี้
แต่งงาน สำบายใช่ปะ
ซ่อมซ่อมมาแล้ว
เอาไง
ครับ
เจ้าว่าก่อน
อ่ะ
พ่อเจ้าแล้วแล้วก็แม่นเอาจ้อย เอาจ้อยแล้วก็แม่นคอย ตามคิว
พ่อพี่ไม่ได้เป็นคนรวย คนสวยจึงไม่มองดูพี่ จะไปไหนกับใครทั้งทีไปนั่งแท็กซี่ไม่งั้นก็ขี่รถเมล์ รถเมล์รถเมล์ธรรมดา รถเมล์รถเมล์ธรรมดา งานพี่ยังดีรับจ้าง ยามว่างก็นั่งสูบยา อาหารคือส้มตำปลาร้าในคลับในบาร์ข้าไม่เคยไป เวรกรรมจะทำชะไหน ยามเปลี่ยวใจสาวใดก็บ่แล สาวใดสาวใดก็บ่แล สาวใดสาวใดก็บ่แล
เอาจ้อย เจ้าเรียบบ้านี่เจ้าแล้วเราเจ้าแม่นคอย
เว้าซ้ำนี่ละน้องพี่คนสวยเว้าซ้ำนี่ละน้องพี่คนสวยอายบ่รวยแสนจนจึงคอยทนงานจ้างงานก่อสร้างขุดทางมังกอ งานก่อสร้างขุดทางมังกอขอเพียงแต่ให้ได้เงินนั้นแม่นเอา
นายพลละนายพันนายร้อยมาเทียบกับคอยละคอยบ่มีดาว
คิ้วข่อยเลยไง
คนจนมักจริงๆน้องสาวคนจนมักจริงๆน้องสาวบ่มีดาวก็กินข้าวคือกัน
มาเนี่ยมันมีระเบียบ ยังสิวะ
บ่มีดาวก็กินข้าวคือกัน
โอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 โอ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 ละนา
หมดตอนนั้นสิคงไว้ลงลำหมด
คาเนี่ย
ตอนนั้นสิคงไว้ลงลำคอยเป็นคนมีกรรมสิคอยลำหาจาง
โอ้ยมันหน่อยโพด
ถึงยามว่างบ่มีทางคิดต่อถึงยามว่างบ่มีทางคิดต่อโอ้ละนอกำบานของอายนั้นทุกจน
ยังวะ
เฮาจนจนจนคอยเป็นคนละทุกข์เขาลำบาก
โอ้
บ่มีละของดีมาฝาก บ่มีละของดีมาฝากมีแต่ความรักมอบให้คนดี
มีแฟนแล้วอย่ามาแซวกับพี่ มีแฟนแล้วอย่ามาแซวกับพี่สาวผู้ดีจังเจ้าอย่ามาเว้ากล่าวขานเว้าซ้ำนั้นสิได้บ่น้อยิงเว้าซ้ำนี้สิได้บ่น้อยิงบ่าวสติงรำเลสิคอยเวินกันไปเรื่อย
โอ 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 โอโอ โอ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 ละนา
เจ้าเจ้าเจ้า
มากอกนี่ที่ให้หัวเอา ให้กูโอ้ค่านี่เนื้อบ่อยใหญ่ความจังเม็ดวะนี่แม่ เขียนคิ้วกงคงลงเมียง
ซ่อมไป ซ่อมไป
เอาซ่อมไปยัง
เจ้าภาพมาพอดีเพิ่นมาจ้างงานข่อยสิรับมาจำเพิ่นซะก่อน เพิ่นมัก
โอ้ย
บนโอหั่นละ
ที่
ฮะ
เออ
มักบ่โดพะนะ
มักมองโอ้
เออ
โอ้ยจะมันมาขวัญมาห้อมน้ำกูจะน้อหามึงเลย
เพิ่นสิมาจำแล้วเพิ่นมาแต่จังหวัดยะลา
โอ้โห
โอ้
เจ้าภาพมาจากจังหวัดยะลา
มาแต่จะละ
เออเพิ่นว่าคนอีสานไปอยู่ยะลาหลายหลาย
อันรับงานกับพิจารณาเบิ่งในงานอย่าให้มันห่างกันหลายกะว่าช่วงระยะที่แล่นให้มันถึง
เออ
จะสลาย100 กิโลหลาย
เออ
มันขับรถเวลาแลนมันจังบ่เขียวรถมันจังบ่อันตราย
บ่ไกลดอกไปมาสะดวก
เออใครแน่
งานเพิ่นวันที่32
อันวันที่31นะเฮาอยู่ไสเรา
อยู่นครพนม
โอ้ฮะ
ฮะ
นครพนม31 32อยู่ยะลา
เออ เออ
โอ้ย
ข้าวเดียวก็ฮอด
ไข่บ่ไข่กูจะกินยาลัดเอาเดี๋ยวข้าวเดี๋ยวมันจะบินไปตี
เนื่องในงานนี้แหละครับ
ซุ่มเจ้าภาพขอกจนั่นล่ะเพิ่นเฮ็ดงานฝังลูกระเบิด
เฮ้ย
โอ้ยคำว่าสั้นข่อยคือสิยากอยู่ดอกมือนั่น
โอ้ยข่อยก็ยากยาก คันแท้ขาดหลายหลายเขาเจ้าว่า
ผมก็ที่บ่ได้ไปดอกลุงหนวดเสียวเงียบไปให้ไก่ไก่ตายหาเหมือนแล้ว
รับมาจำเพิ่นละได
อันลุงหนวด
รับกลับไปซะข่อยคือจิป่วยดอกมือนั้น
เว้ย
ข่อยเป็นหวบจังได้บนนับมือไปว่ามันห่องหันสิป่วยอีลินเนี่ย
อาสิไปป่วยล่วงหน้าได้จังไหนรับมาจำเพิ่นล่ะ
อันลุงหนวดไปลำผู้เดียวโลด
งานที่ป่ารับนะ
บอยควบทีม
รับงานบ่พิจารณาจะว่างานหยังต้องงานหยัง
พ่อ
หับ
ฮะ
ข่อยรับงานแล้วเจ้าก็เอาใบสัญญาถือไปนำข่อยก็นั่งขายอยู่ทั้งบ้านทั้งสำนักงาน
พัวเหรอพัวเหรอพัวเหรอมันสิปล่อยเฮาไปเป็นหยังหมู่นั่น
ว่ามันเจ้าฟังผิดบ่ล่ะเนี่ย
วาย
งานหยังแท้ก็เอา
งานฝังลูกระเบิด
โอ้ยน้อง
บ่แม่นฝังลูกนิมิตว่าซั่นบ่เนาะเนาะ
มิดหยัง
เอา
เอาโม่จากลูกนิมิตมึงด้วย
มิดหยังพะนะ
บ่จักงานลูกนิฝังลูกนิมิต
บ่
เป็นจังได
คือหัวเจ้านั่นล่ะลูกนิมิตนั่น ออกทางมึงเอ้ย
สมน้ำหนาเนี่ย
เฒ่าจนป่านนี้บ่จักหูเรื่องหูเล่ายังไปนั่งสำนักงานสแลนนำเขาอยู่
ไอ้อย่าไปว่ากับเท่าถอดเท่าไข่เศร้าไหม หลงหลงลืมลืม
ผู้ลูกสาวเพิ่นมาน้ำนั่นแหงมาก
แม่นบอก
ที่ มักผู้โอนี่
เออ
โอ้โห
บ่แน่เด้ อาจสิได้เมียสาวสำน้อย
เออย่ำเขาไปล่ำเนาะ
นอ
เอ๊ะ ความรู้สึกส่วนตัวของข่อยแล้วข่อยบ่มักเมียสาวซ้ำน้อยว่ะ
ข่อยมั่งมักไอ้
ดีดีดี
ข่อยมักเมียผู้เฒ่าไปซั่นเด้
โอ้ย
โอ้ยอย่าไปหาเอาเมียผู้เฒ่าเหม็นน้ำหมาก
เอ้า เจ้าก็สินั่งดมตั้งแต่หน้าหมาเขาอยู่หั่นเด้อ
โอ้ยแม่นบ่ดมมาขี้ข้านจุงห้องน้ำเศร้ารถ
โอ๊ตว่าเนี่ย
เอาเมียผู้เฒ่าเฮาก็เดียวเฒ่าจนได้ไปไสมาไสก็สิได้จูงได้ยู่พุ่นติ
คนแล้วแม่ผู้เฒ่า
โอ้ยปานนักเก่าซีนมาตากแห้งเท่านั้นเว้ย
แม่นบ่จุงบ่อยู่ข่อยกะขี้ข้านแกขี้ตาให้
เอากินใส่มึง่
บ สู่เมียสาวซ้ำน้อยบ่ได้เสื้อข่อยนี้
เศร้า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 
เศร้าจังได
หมู่เจ้าอ้างจังได้ก็บ่ขึ้นอดเสื้อข่อยนี่ เอาเมียผู้เฒ่าเขาเจ้าหูจักเอาอกเอาใจหูจักหน้าที่รับผิดชอบเฒ่าบ่มันถึงกับเฒ่ากับขนาดนั้นเอาเฒ่าซ้ำพ่อดำพ่อดีหูจักไปวัดไปว่าหูจัก
เออ
ที่ต่ำที่สูงหูจักสัมมาคารวะกันเว้ากันจาหูจักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หูจักป้าจักลุง
โอ้
คันเมียเด็กน้อยมันบ่หูเรื่องหูเล่าบ่หูจักรับผิดชอบฟุ่มเฟือยเกินโตอดเสื้อข่อยนี้
ย เจ้ากล้าย่างพาตลาดอยู่บอกกับเมียเขาโอ้ยจะเป็นเมียเฒ่าเนาะเขาว่าคัน
ไปใส่สมาสิไปน้ำเมียเฒ่า
ได้ผู้สะ คนนี้
เอา
อ่านให้มันขาดจี
เฮ็ดจังได
อ่านขาดจังไดพี่
อาจังเนอะ
เอาบ่พาไปหันมานี่เฮ็ดจังไดเหรอ
ให้เราอยู่บ้านเฮาไปมีตั้งแต่เราแตงเขาแตงป่าห่อเขาห่อป่าพับผ้าพับแป้รีดสูงรีดเสือให้เฮา
เราบ่ไปน้ำสมบ่
ใช่บ่
บ่แล้วอยู่บ้านหน้าที่รับผิดชอบเมียคือหยังผัวคือหยังเขาฮู้จักไปแต่บ่มันสิอ่อนตอนอ่อนตอนน้ำผัวอ่อนหลอด
โอ้ แม่นบ่หึ
โอ้ย
เมียเด็กน้อยมันเปลืองอดเสื้อคน
เปลืองจังไดเฮ้า
บ่ไปเอาเสื้อผ้าหน้าแพร่บ่ทันสมัยมันนุ่งมาเอา ของมีแต่เจ้าของรุ่นล่าสุดจังนุ่ง
นั่นตัวดีผัวเสดนาว่าเมียใส่ของท่านสมัย
เอ้ยของฟรีแต่บอกอีพอมีเงินหลายปานใดเอา นุ่งของท่านทำไมปั๊บนุ่งปั๊บถอดปั๊บถกขาขวางนี้ปั๊บว่องล่องคล่องอยู่มันก็บ่เก็บไปซักเฮาผู้เป็นผัวพี่ไปซักให้ แล้วอยู่เฮือนอยู่ซ่านจักเทื่อบ่เอาบ่อยู่ฮอดเฮือนบ่อยู่ฮอดซ่าน
บ่อยู่มันสิไปใส่
ได้ยินข่าวว่าเขาจัดงานคอนเสิร์ตบ่ได้พ่อว่ออยู่บนหน้าฟ้าพุ่น
เมียสาวสำหน่อยนี่นะ
พวกเฮานำเอิ้นแล้วเอิ้นอีกเขียน
เอา
หนังสือขึ้นไปประกาศเนี่ยนั่งนั่นนั่งนี่ออกมาหาเนี่ยผัวถ่ายอยู่หันอยู่นี่มันก็บ่สนจิตสนใจเอาหูทวนลมเซย เจ้าคือบ่ไปเลาะหาเบิ่ง
ก็เจ้าไปให้เงินเขาเขาก็ไปเที่ยวตัว
มันบ่ได้ให้มันลักเอาเงินเสื้อผ้าหน้าแพร่เฮาซื้อไม่มันไปลักจำนองจำนำซื้อมาชุดละ1,000
บ่ให้มันเสียเงินใส่ไป
2,000มันไปเอา100 200ก็เอา ไปง่อยอยู่พุ่นละเนาะหน้าฟ้อพุ่นเสียงจี๊ดจี๊ดเลี้ยวไปมันคือเสียงเมียกูแต่ซักเดี๋ยวถอดเสื้อคุ้มหมกนุ่งจะเสียกล้ามแกงวิววิว เบิ่งคักๆละแม่นเมียเจ้าของเฮียไหลน้ำขีดแต่แล่ย่อยแซมแซะแซมแซะปอบทางมึงเอ้ยเฮาหล่อนหมูบอยู่จังเสีย
นั่นละได้นาว่ามีเมียสาวสำน้อยท่านสมัย
เอ้ยเจ้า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 ข่อยบ่มัก เมียเด็กเก็กซิม
สร้างว่าเถนอฮานี่เนาะ
ข่อยได้มาแล้วหวานอมขมกลืนอยู่เท่าซุมือนี้
แม่นบ่เหรอ
อีหลีน่ะบ่ ห่วย
เราเคยถึงมาแล้วก็เราสิบ่ยอมรับ
พอพื้นเมียเสียสุขภาพจิต
เฝ้าพื้นเมียเสียสุขภาพจิต
ย้อนหลงผิดแล้วจังคิดใด
ย้อนหลงผิดแล้วจังคิดได้
มีเมียเฒ่าบ่ได้เว้าลำไร
มีเมียเฒ่าบ่ได้เว้าลำไร
บ่นักหัวใจคือมีเมียเล็กน้อย
บ่นักหัวใจคือมีเมียเด็กน้อย
เว้าพื้นเมียเสียสุขภาพจิตย้อนหลงผิดแล้วจังคิดใดมีเมียเฒ่าบ่ได้เว้าลำไรบ่นักหัวใจคือมีเมียเล็กน้อย เมียผู้เฒ่าเนี่ยเฮาสิไปเที่ยวไสเราก็บ่จมบ่ดาเฮาจีบสาวอยู่ใกล้ๆเราก็บ่เห็น
พี่โอ้ไปยังอ่ะ
สมอ
ตาเราบ่ดี
โอ้เราตาฟัง
เมียเด็กน้อยจู้จี้จุกจิกลักใส่เงินลักใส่ทองเฮือนมันก็บ่แกนนี่น่ะ
สมอ
เงินทองเก็บไว้บ่ยังจักเอาไปใส่อีหยังกัดดอกตื่นมาหาหัวก็บ่พอจักเพิ่นไปพ่อบ่อยู่แก่ใด
ห่วย
เอิ้นใส่อีหยังก็บ่เห็นหมดมือหมดเว้นเล่นตั้งแต่ไพ่
เมื่อต้นแล้วเว้ย
ท่านเว้าบัดว่าเฮาจมให้บอกหยังก็บ่ได้ใส่หยังก็บ่เฮ็ด อดเด้อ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 ใจจะเฝ้าให้ข่อยปวงซ้ำเจ้าละข่อยบ่ได้ห่วงคันข่อยตาควงเจ้าสิลวงตกตลา
จะไปใส่อารมณ์
บ้านสองเฮือนซ่านเสื้อผ้ากับเขากับป่าบ่เฮ็ดบ่สนสุมหัวเว้าแต่พื้นคนบ้านผู้นี้จนบ้านผู้นี้รวย ลูกผัวจักอยู่จังได้กินแต่ต้มไข่มือละสองหน่วย
นี่
เว้ามาละเป็นตาหนหวยคันข่อยล่ำมวยแล้วเจ้าสิซวยได้อีหลา
ว่า
ซ้ำเมียคนนี้บ่ได้ยานเมียบ่อยู่บ้านข่อยก็ยังกล้าด่า
เอา
บ่อยากเว้าให้ต่อหน้ายังเพิ่นเครียดขึ้นมาจอบแต่หอบพาหนี
ห่วย
ห้องให้จนเฮาได้ออยมีเมียเด็กน้อยแล้วมันเป็นพ่อซ้ำนี้ ย่ำเว้าละเถียงเฮาหมดปีคันมันเตะมันตีก็ตายถิ่มซื้อๆเว้าพื้นเมียเสียสุขภาพจิตตอนหลงผิดก็จังคิดได้มีเมียเฒ่าบ่ได้เว้าลำไรบ่นักหัวใจคือมีเมียเด็กน้อย อดเด้อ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 จะเฝ้าให้ข่อยปวงซ้ำเจ้าละข่อยบ่ได้ห่วงกันข่อยตาควงเจ้าสิลวงตกตลาดอดเด้อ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 จะเฝ้าให้ข่อยปวงซ้ำเจ้าละข่อยบ่ได้ห่วงกันข่อยตาควงเจ้าสิลวงตกตลาด ตึบตึบ
มีเมียเล็กน้อยมันบ่ค่อยดี มีเมียเล็กน้อยมันบ่ค่อยดี มีเมียเล็กน้อยมันบ่ค่อยดี
มีเมียน้อยข่อยแหงมัก
โอ้
ก็ข่อยเว้าสู่ฟังอยู่เดี๋ยวนี้
เออ
คันเฮาสิป๋าว่าสันกะย่านพ่อย่านแม่เขาว่าเลี้ยงลูกเขาเจ้าบ่กุมบ่หุม
แม่นอยู่
คันสิขาสิตีปฏิวาสันว่าตี
เออ
คันเลี้ยงบ่กุมบ่หุมเพียงเว้าลูกข่อยส่งขึ้นมาคือขาคือตีแท้
เออ
ปฏิว่า
สันตัว
จำเป็นจะต้องหวานอมขมกลืนอยู่เท่าซุมือนี้ปากบ่ไปไอบ่ดังจังแม่นคือความเว้ามันสู่เมียผู้เฒ่าบ่ได้
อ๋อ
ก็ยังว่า
เดี๋ยวข่อยคืนพ่อแล้ว
มีหยังอีก
ขันเวลาเขาไปเที่ยวคอนเสิร์ตโอ้ยไปเห็นกับเขาให้กิน
พอแล้ว
ต้มไข่กินเอง
ต้มไข่กินเองเมื่อที่นาข่อยกำลังเป็นรูปไข่เมื่อกี้
เออ แม่นอยู่
เดี๋ยว
คือใคร
นิ่งน้องข่อยขึ้นออกแล้ว
ฮะ
เอาผู้เดียวมันเป็นอย่างสั่นละ เฮาต้องเอาหลายๆคน
บ้า
อ้าว
โอ้มักไงเพราะเราแต่ผู้เดียวกับผมสิตายต้องเอาหลายคนอยู่
อ้าวคันผู้หนึ่งบ่อยู่ผู้หนึ่งก็ต้องอยู่เฮาบ่ต้องไปต้มไข่กินเอง เฮามีเมียหลายคนแม่นบ่ล่ะให้คนนี้หุงข้าว คนนี้นึ่งข้าว คนนี้ตำน้ำพริก คนนี้ต้มยำคนนี้ซักเสื้อ อีกคนหนึ่งซักกางเกง
หลายคนหลายได้หลายไม่เฮ็ดเฮือนงาม
นานแม่นความข่อยบ่ล่ะ
ข่อยเสียคนไว้ทีเดียวจะมาย่อข่อยเหรอ
ว้าวเหตุผลมันบ่แม่นโอ้
คือ
ถามไผเบิ่งก็เสือเอาเฮือนนี่ก็เมียเฮาเฮือนนี่ก็เมียเฮาเฮือนนั่นก็เมียเฮา
มันแมนบ่ล่ะเอา
บ่แม่นจังได๋คืนนี้นอนเฮือนนี่คืนนี้นอนเฮือนนี่เฮือนนี่หน้าบูดเฮาก็ไปเฮือนบ่หน้าบูดเฮือนนี่จมเฮาก็ย้ายไปเฮือนบ่จม
เฮียนได้
เอออันนี้น้องเอาเป็นร้อยแล้วไอ้ครับว่าซั่นน่ะ
เป็นร้อย
แถวนั้นแม่นเฮือนเมียเฮาหมด
เออ
หมู่บ้านจัดสรรเฮาเหมาคนเดียวเลย
เท่านั้นแล้ว
เมาแล้ว
บ่ให้คนอื่นมายุ่งเกี่ยว
บ่
คืนป้ายหน้าบ้านเลย
เออ
หมู่บ้านเมียน้อย
ถ้าคุณแน่ขนาดวะ
โอ้กอดไว้กอดไว้หัวใจไว้ก่อนนี่น่ะ
โอ้ยหัวใจข่อยสิวายก่อน อยากมีเงินหลายๆร้อยล้านอยากมีบ้านจักร้อยร้อยหลังสิเอาเมียน้อยจักร้อยร้อยนางมานั่งคุยห่างจักร้อยร้อยคน
มีเมียหลายคนสิเลี้ยงไหวบ่
สำบายเอามีวิธีตัว อยากมีรถจักร้อยร้อยคันเติมน้ำมันจักร้อยร้อยหนสิให้เมียน้อยทั้งร้อยร้อยคนขับบ่กลชนกันตาลอย
โอ้แบบนี้ต้องฟ้าไปเฮ็ดประกันเด้อเวลารถชนกันถ้าประกันเขารับผิดชอบ
อ่อนซ่อนนะมีเมียอยู่ที่ขับรถว่าเป็นแล่นขึ้นไปขับบ่ได้แมว ตั้งหมู่บ้านให้หมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านนี้ชื่อหมู่บ้านเมียน้อยบ่ให้คนอื่นมาป่นพ่อหน่อยให้เมียน้อยลดจกตากันเอง
ลูกเมียที่กันก็บ่ห้ามแน่ล่ะพี่
บอกกล้าเขาไปยงดอกเคยถือน้ำเสียมีเสียแหล่ๆก้นกี่ทั้งเที่ยวนึงแล้ว อยากมีเงินหลายๆร้อยแสนซื้อรถแวนนำเที่ยวคงเจ๋งสองขบวนวิ่งสวนกันเองจะลามคันเก่งนำหน้าเข้าท่าดี
ปกครองเมียจะไหนผีมันขึ้นแน่นอนแท้
แบ่งเรียกเขาเรียกเขาทำ
ว่า
10 คนหนึ่งเขาเป่าไฟ
เออ
10 คนหนึ่งถูบ้านซักผ้า
แมน
ยามกินยามนอนเด้อบัด
ย่ามกินตันละข้างแป้งกินอิ่มแล้วแตกหนีไผหนีมัน
ห่วย
ย่ามนอนเลี้ยงแถวจังเสียบพริก
เออ
อยากให้พวกเจ้าไปเห็นย่ามลงอาบน้ำลงอาบพร้อมกันจังเป็ดนี่
โอ้
แต่ปนักเหลือไว้3 คนบุเรียนั่น
เหลือไว้ให้หยัง
ไว้แต่พญาบาลตัว
รวมทั้งแม่ไอ้ฉาดน้ำบ่
วายนี่ไรตัวตีเก้งเลยเนี่ย ตั้งหมู่บ้านให้หมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านนี้ชื่อหมู่บ้านเมียน้อยบ่ให้คนอื่นมาป่นพ่อหน่อยให้เมียน้อยลดจกตากันเองเอาเอาเข้าไปเอา
อาบน้ำสายเดียวกันสิบ่คุณบ่
มันก็คนลงอาบพร้อมกันจะคืนก็คืนพร้อมกันคืนไม่แล้วสั้นขนจังเป็ดนี่เด้อเลย อยากมีเงินหลายๆร้อยแสนซื้อรถแวนนำเที่ยวคงเจ๋ง สองขบวนวิ่งสวนกันเองจะลามคันเก่งนำหน้าเข้าท่าดี
อุกนำเด้มีเมียหลายคนเลย
เอาสิมาอุกยังน้ำข่อยข่อยบ่ท่านได้เอาเพียงแต่ข่อยคิดซื่อๆ
ว่ามันอีหลีเว้ย
เดี๋ยว
มีอย่างอีกเดี๋ยวปั่นกระเป๋ารถเมล์นี่ก็ได้แล้วเดี๋ยวอยู่
คอยยืน บ่ คอยยืนคิดอยู่หนึ่งหัน
นี่หยังมาขึ้นซ่าแท้
บ่ได้วะ
มีหยังอีก
คิดผิดล่ะ
พิษมองไหนครูบา
แปลว่าเมียหลายคนบ่ได้ หาก็เกิดบ่พอใจเฮา
เปียงอ่ะ
เขาร่วมหัวกันสไตลุ่มสกรรมเฮาแบนแต่แต่เลยข่อยว่านี่
แมนแมนแมน
ไม่มีปัญหาสามีลอยคนสิไปย่านหยังแต่เพิงทั้งเส้นแสนโตบนตัวไล่ตอดข่อยคือบ่เห็นมีปัญหาหยังเลยบ่
โอ้ยเท่าตาตีเบ้ยกะลาเผิงมันจะมีปัญญาหยังสูบยาไปเป่ามันก็เหงา
แม่น
อันนั้นมิมเด้อครับคุณอาว ปอบทั้งมึง
อันนี้มันยังสั่น
เพิง
เพิงจังไหน
เพิงแม่ซ้ำนิ้วก้อยนี่
บ่คือมิมตัว
บ่แล้วไล่มันซ้ำเข็มยิบจักนี่
อาปาด
ไปล่องซิมมึงที่ละ3ไล่ละขั้นบ่ไข่เมาเงินนำข่อยแท้แม่
เออ
มิมมันจะเป่าข้วนของยาซื่อๆมันก็หดตัวแม่นบ่เป่าดอก
เอาเจ้าผ่านมาแล้วบ่
ตอนนั้นข่อยหั่งเป็นเด็กน้อยอยู่ตัวอายุ12 ปีท่านตัว ไปพ่อหั่งเพิงแขนอ่านต้านย้อนต้นทมนั่นเนี่ย
เออ
ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพ่อแม่ป๊าดที่ตัวหั่งเพิงมันใหญ่ข่อยก็ขึ้นอยากได้มันก็บ่ก็กระดังไฟสุม เสยวะนี่เนี่ย
เอา
เฮิงนั่นนะ
แล้วบ่ย่านไฟวะนี่เนี่ย
เว้ย
บุยมาหยาบมามึนตายมึงแท้ว่าสันดอก
ไม่สิได้กินสัตว์
ก็ไม่ซัวโลแล้ว
เว้ย
พอถือไม่ข่อยซัวปุ๊บขาดบึ้มลูกไล่ข่อยก็แล่นรถซะแล้วข่อยอ่ะ
เออ
เห็นว่าเราว่าท่านข่อยได้ว่าแต่ถ้าเป็นแสนแสนโตยังไม่มีทางแต่ป่านนั้นข่อยยังบ่เลิกลมความตั้งใจ
กลับไปอีกจนไหนพุ่นบ่เย็น
มือหลังมาใหม่แล้ว ส่วนหมูมาอีกกูต้องเอาอะไรหั่งเพิงหั่งเนี่ย
เออ
กาว่าเสียวน้ำมันไปขาย
เออ
โอ้มันมีหัวน้ำ
บ่มีหัวน้ำจะได้ท่องใสมันไปขายขวดละ100 200พุ่น
เออ
หั่งนึงได้เป็น20 ขวดพุ่นน้ำเพิงนั่นน่ะ
นี่ห้างนี่เพิงหลวงซ้ำ
เพิงหลวงหั่งคาว่าพี่อ่ะ
สิบ่ได้เป็นร้อยขวดพุ่นบ่ซั่น
สิบ่ได้เป็น 100 ขวดพุ่นหรืออีพ่อกูตั้งใจมากกับหมู3 คน
เออ
ได้พายางคนละผืน
เอามายังขยาง
เป็นเกาะป้องกันเฮาต้องมีวิธีการตัวพอมาปรับอยู่คนละมุมเลยผู้หนึงอยู่มุมนั่นผู้หนึงอยู่มุมนี่ผู้หนึงอยู่มุมนี่หั่งเพิงอยู่กลางแม่นบ่ล่ะ
เออ เออ
มึงเด้อแต่ลงมือกันเลยเขาลงมือก่อนเลยทีแรก
เออ
ฟาดปุ๊บหลดพอฟาดปุ๊บปั๊บหั่งเพิงขาดย่วยลงมันก็แตกวึ่มมาแต่เฮาก็แลนเขาในพายางเสียงมันตอดพายางส
เออ
ว้า
วดสวด
มันตัดว่าเขาหรอ
พอวีตากเลยเห็นว่าซ้ำกันกับฝนตก้ใส่พายาง
โอ
นี่หัวคนมันต้องดีก็เพิง
เนี่ยก็เพิ่ง
อืม
หมูผลมาอีก2 คน
เอา
เอ้า
มันว่าให้เขาเอาน้ำในหมอพะนะ
เออ
เอาก็เอาที่เราบ่ได้ว่าแบ่งกันกินเฮาฮักกัน
โอ้ใจกว้างเนาะเจ้าก็ได้
ใจกว้างฮักหมูฮักพวก มามันแทนที่พายางมันหลายๆคนมันแทนที่มันสิพากันเข้าพายางยายกันมันบ่เข้า
ฮะ
มันมาหมุนเข้าพายางนะข่อยพื้นเดียวนั่น
เอา
ห่วย
พายางกับพื้นบ่ใหญ่เลย
เออ
บ่สิกว้างอยู่บ่
บ่แล้วห้องข่อยน่ะกว้างเม็ดยาวเม็ดนึง
ท่อหมู่หั่นล่ะ
พ่อมูลน่ะ
ห่วย
บัดนี้ถึงคิ้วข่อยเป็นผู้เดือกว่านี่
เออ
ก้อนหินก้อนบักใหญ่ข่อยก็เข้าไปใกล้ๆซะแล้ว
เออ
ย่องเข้าไปใกล้ๆก็ฟาดเลยล่ะ
แม่นบ่เนาะเจ้านี่
โอ้ยบ่แม่นจะได้หาจะได้ขอไม่ทางเที่ยวนึงแล้วมันยังติงๆนึงได้สิโยดลงเลยนั่น
เออ
บุ๊บเที่ยวขาดวึ่มลง
บุย
หมดเลย
มัดเลยบาดที่นี่แม่มันแทนที่ที่บินขึ้นค้อนมันบ่ขึ้นจะได้วึ่มมาใส่ข่อยก็มัมที่เขาพายางหากินใส่ไอ้สองคนมันไม่เน็กตีนไว้แล้ว
เออ เอา
คอยละเล่นอ้อมพายางอยู่พายางเจ้าของบ่ได้เข้าบาดยา
เฮ็ดจังได๋เนาะฮะนี่
ห้นทีบอยู่ไม่มองอยู่กับมัมส้นตัว
โอ้ย
เพิงเมื่อทั้งไล่ข่อยขึ้นเบื้องเตียวเหลือแต่ห้างขาวเปิ้นเวินอยู่เขาว่าซุ่มนั่นเขาสนุกกินว่าสัน
เออ
แม่มันจักแม่จะว่านะห้างนั้นมันบินไล่ข่อยผู้เดียวเอา
เป็นแสนแล้ว
เป้ยเขาเอิ้นเท่านี้หนองโคกหัก
มันคือว่าจังซั่น
เลนตั้งแต่3 โมงแรงจนฮอด5 โมงแรงเอา
ป้า
เลนหันคันเลนสามันกับบินท่านในแมนบ่จำเป็นเลนเมดสุดหันเจ้าของ
โคกบ่กว้างมั้ง
บ้าบ่กวงจะได้จะว่าไปใส่ต่อไปใส่ขืนผู้ก็แต่ต่อหอดหน้าพ่อใหญ่น้อยเลยหอดหน้าพ่อใหญ่เล่า ดึกผู้ละใส่หน้าพ่อใหญ่อ้นล่องหน้าลุงที่สวนขึ้นโน่นมักทั่วดินมัดปพ่อหินแม่สร้างก้อนบักใหญ่อยู่หั่น
เออ เออ
มันโปกคุ้มโดยงาไม้เขากำมลเขาใต้หัน
เออ
พอแล่นหันก็มันนั่งเศร้าไม่แห้งโดนเตือบเสียงวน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 ไก่หัวเข้าไปเลย
โอ้ย โอ้ยฉลาดเนาะ
นั่นเห็นว่าโอ้ยตาเลื่อนๆทำสูไปเห็นกูเหลือเผิงเลย สบายแล้วคอยก็ขึ้นนั่งทั้งก้อนหินเสยเลยว่าดิ
เออ
นั่งเศร้าไม่แห้งได้ก็ว่าจังน้อยจังสิออกไปหาหมูว่าเจ้าของแลนรอด
เออ เออ
คือที่แม่นมันบินไล่ข่อยบ่เห็นว่ะ
ฮะ
มันหาเจ้าบ่เห็นเนาะ
หาบ่เห็นสักเดียวนึง กลับคืน
ล้มมาทางเขา
ลงมาทางเก่า
ห่วย
เสียงดังวนวนวนมามันอหย่างน้อมาอีกว่านี่
เออ
พอเหลียววงหุ้ยเผิงซุ่มเก่าแล้วตัวเขากระโดดหินแลนอีกเท่าไหร่มันไปบัด
ป้าหาบอีก
ป้าหาบอีกบาดเจีเนี่ย
เออ
ไปเห็นน้ำโตนโศกเลิกๆมันบุ่มบุ่มอยู่น้ำเล็บแมวโปกคุ้มหุ่มหอบหนาตึบเลยโศกโศกเลิกๆคือบางทีเอาข่อยย่านเพิงหนีเพิงบ่ย่านน้ำเอา
เออ อ๋อ
โดดลงเลยขวกลงหันเกิดข้ามีไม่มีต่อเสียยุติล่างสิบ่ซ้ำกันก็เสียบลูกชิ้นเดียว
นั่นติล่ะ
บ่คิดบ่อ่านขอนี่เลยย่านไล่เพิงลูกเดียว
หากลงเลย เออ
หนีไล่เพิงโดดลงไปนั่งเศร้าไม่แห้งน้ำตกถึงหัวเจ้าของเย็นจ้อยจ้อยอยู่เสียงวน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 กายเข้าไปอีกโอ้ยหามือมาตาเหลือนเด้
โอ้ เพิ่นบ่เห็น
เอิ้นว่าเห็นน่ะข่อยก็นั่งเสยอยู่หันแล้วพอขึ้นมาแล้ว
บ่แล้ว
ขึ้นมาที่มันเห็นเนาะนั่งเสยไม่แห้งเสยน่ะสักเดี๋ยวกลับขึ้นมาคือเก่านี่แม่
เออ เออ เอ้ยเขาก็บ่เห็นดอกเขาบ่ได้ขึ้นมาเด้
มันบ่เห็นเขาที่ละขึ้นมาบ่ไปที่ละหันลุมอุ้มลุมมันวน
เออ เอาบ่ไปเลย
บ่ไป
มันถือกินที่ไหน
มันสิถือกินข่อยอยู่ในหันเขาไปจับข่อยก็บ่ติงแล้วล่ะหันใจค่อยลงค่อยลงข่อยนี่
เออ
ท่านโดนตะโปมันที่ละ
เออ
แมวหัวหนามันบูหนามลงมาเลยแขกมาตัวเดียวเลย มันมาเห็นข่อยมันติดตอดข่อยก็มือข่อยตบจังซี่พอข่อยตบแปะได้ยินเสียงมือข่อยแปะตะละมูอยู่ทั้งหลุมลงมาบาดยา
เออ โอ้ย เฮ็ดจังได๋ล่ะคั่นนี่
กูจะยู่ให้มึงตอดกูจะกระโดดบูน้ำกันแล่นมาเดี๋ยวกูไอ้แห่งหันก็เกาขั้นเอาจ้อยเพนเงือดข่อยจนแขวร้อนก็เดียวกัน
เออ
มันสมบ่ตายเนาะ
ประเภท
หน้าบ่มีความขืดเด้ย
ไง
นี่ยัง
กะลาเผิงยังให้มันไล่ได้อยู่เท่าตาตีบ
ว่า
เอาเทียนไหนกัน
ใส่หัวคิดใส่ปัญญาแลนไปซื้อมุ้งมานอนกลางตั้งยุ่งมันก็ยังเขาบ่ได้มุ้งนั่น
เออแมนแมนแมน
จังผ้าพอมึงไปเฮ็ดเด้อ นี่ว่าเป็นแต่สร้างไอ้ลีเลยคน
มันก็แมนตัวเรา
แม่นจังไดเอามันที่บอกฟังเดี๋ยวตัวจะเฝ้าบิน จับค้อนอยู่หันละให้กูไปซื้อมุ้งมาตะกอนกูตีกลางมุ้งตะกอนสุจังบินไล่กูเหลือ
เออ
ให้จังพากันไปห้าม กูสั่งว่า คอยก็มารอดได้เท่าซุมือนี่ละปนาว่าเมียลอยคนสิไปอ่อนซ่อนหยัง
โอ้ตะเพิงเป็นแสนๆตัวบ่ละค่ายผิว
นะ
ทะเลเมียร้อยคนบ่ย่าน
<laughs>
โอ้ยเขาบ่ไล่เจ้าคือเพิงเด้
สามีมันบ่มีปีกหรอกยีแบนหัวนี่
โอ้ย มันซ่อนแน่แล้วเขาจะไปเฮ็ดคือเพิงเด้อเขาก็ตีอ้อมอ้อมวงมากกับเขาผู้นึงเขามาทั้งนานใกล้ๆก็ต่อขาลมปั๊บแล้วลุ่มแบนแต่บ่เจ้านั่น
แมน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 
ผมจะว่าเขาสิต่อขาเขาเวียนตัวนี่
ห่วย คือ ปานหมอมวยแท้น้อ
เอาก็นักมวยตัวนี้ อดีตนักมวยดังเลยครับหนิงหน่องนี่
ลุงหนวดบู้จักสบอนี่นักมวยเก้าปาดดังจังหยังตัว
นิ่งนองนี่นะ ไม่หยังล่ะ
ปฏิว่าโซ่ปฏิว่าอ้างแผลเป็นแผลแตกได้มาจาก
ไม่หยัง
แป้วหยังมา
ไหนนี่
อ๋อ
ทะลุ
แป้วยางแป้วยาง
ติดศอกเขาบอก
สาศอกซื่อๆสิไม่ละค่ายผิวอย่าง
อ๋อมัดตรง ศอกกลับ ถึงยังสั่น
ทีมาของแป้วนี่บอก
เออ
ตอนนั้นอายุ18ปีเสื้อพลังมัดเจ้าของประเภทตีนี่ก็สอกก็สางก็ตีที่เดียวก็แตก
เออ ปาดโท
ตีมวยตะกี้บริษัทน้ำหนักครับไล่ทาบไล่เสื้อเจ้าของว่าดีได้ตีแต่ผู้ใหญ่ๆยื้อใส่เสร็จแล้วก็ที่แบกน้ำหนักเขาอะ
หาเขาสูงกว่าดิ หาเขาเตี้ยกว่า
เตี้ยเขาก็โยลงตีล่ะ
หาเขาอ้วนกว่า
อุ้มท้องใส่ตีล่ะ
หาเขาจอยกว่า
แวบท้องเขาใส่แล้วล่ะ
ห่วยได้โซกตลอดที่สัน
ส่วนมากได้แบกน้ำหนัก
โอ้เสื้อพลังมัดหลายกระแบก
เสื้อพลังมัด พลังมัดนี่เหลือเกินเลย
โอ้จนเขาเอิ่นมัดปีศาจสิงอยู่แล้วมั้งนี่
มัดผีสิงปีศาจสิง
พูดแล้ว
ก็แมนตียังแตกวันเถอะ
เออ เออ
ผมธรรมดาได้ไปท้าเอาใจที่ไปปั๊มกล้วยธรรมดาได้ใส่มีด
แมน
กำปั้นตีที่ได้ล้มทวนทวนตัว
โอ้